สวัสดีค่ะ พบกันใน channel Sweet Sugar นะคะ วันนี้ต่ายก็จะชวนมาทำพริกน้ำปลาค่ะ พริกน้ำปลาทำยังไงให้มันดูแบบน่ากิน สีสันสวยงามนะคะ แซ่บๆ พริกไม่ดำนะคะ แล้วรสชาตินะคะก็แบบเออสามรสอร่อยกลมกล่อมแซ่บๆอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะใช้น้ำปลาค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ มันจะแบบกลมกล่อมอยู่ในนี้ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ถ้าใครจะใส่ผงชูรสนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็เอามาตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลละลายนิดนึงค่ะ แล้วน้ำปลาก็จะได้แบบส่งกลิ่นหอมด้วยนะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยใส่พวกพริกพวกกระเทียมอะไรลงไป ต่ายจะใช้พริกแดงสามเม็ดนะคะ แล้วก็พริกเขียวสองเม็ดนะคะ ผสมกันค่ะ สีจะได้สวยๆนะคะ แล้วเราก็ซอยเลยค่ะ เตรียมน้ำมะนาวไว้นะคะ แล้วเราก็เอาพริกที่เราซอยอะค่ะ มาแช่น้ำมะนาวไว้ก่อน เขาว่าจะไม่ดำนะคะพริก แช่พริกเอาไว้ในน้ำมะนาวนะคะ สักห้านาทีค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมหอมเตรียมกระเทียมกันค่ะ ใช้หอมแดงนะคะ หนึ่งหัว แล้วก็เนี่ยค่ะ ซอยสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กระเทียมนะคะ ก็ใช้สักสองกลีบก็ได้ค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ กระเทียมค่ะ ใส่ไปเลย หอมแดงค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มสีสันนะคะ ต้นหอมค่ะ ผักชีค่ะ เอาแต่พริกนะคะ เพราะว่าเราปรุงน้ำมะนาวแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับพริกน้ำปลาของเราค่ะ เอาไปทำทานได้เลยค่ะ